ที่ปาล์มบีชนะครับภายในงานก็ได้รับความเมตตาจากพระกิตติศักดิ์ ธมฺมสกฺโกท่านประธานสงฆ์ครับ นำคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและก็นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และเข้าสู่พิธีบุพเปตพลีนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยามครับตามด้วยพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวรอุทิศส่วนกุศล ประธานบุญพิธีนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนกัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิชเพียสและกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัยรวมไปถึงกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรซันครับ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์จากนั้นคณะสงฆ์ได้กล่าวพิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นนะครับทุกท่านก็ร่วมกันกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรคุณแม่จุรีปิยวิชยานนท์นะครับ คือกัลยาณมิตรคุณแม่จุรีปิยวิชยานนท์และกัลยาณมิตรชัยวัฒน์เกรซัน ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรนายแพทย์วิริรักษ์ขติยราช กัลยาณมิตรอิสระพงษ์สามหมอกัลยาณมิตรวริศราบุญเรืองและกัลยาณมิตรมาลีแดง ทางด้านกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัยกัลยาณมิตรโรเบิร์ตชอลเฮนส์และกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรซันเป็นประธานในการกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีในแต่ละคณะและสาธุชนครับร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมและปัจจัยแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถาเรื่องการได้มาซึ่งอัตภาพความเป็นมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้ยาก ดังนั้นจึงควรสั่งสมบุญให้มากเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการเกิดมาสั่งสมบุญสร้างบารมีในชาตินี้ จากนั้นเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ซึ่งบรรยากาศของการสั่งสมบุญในวันนั้นนะครับก็เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยงดงามท่ามกลางบรรยากาศของความปลื้มปีติยินดีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายปาล์มบีชทุกท่านครับที่มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชสหรัฐอเมริกาครับ